The People Podcast Everyone has their own stories เพราะทุกคนมีเรื่องราวเป็นของตัวเอง
คือจริงๆแล้วมันมีที่มาที่ไป <laughs> จริงๆแล้วจะโทษจะจีนอย่างเดียวก็ไม่ถูกนะมันปีไหนก็ไม่รู้อะที่เขาลงนามกันเรื่องสิ่งแวดล้อมโลกอะ สักปีหนึ่งอะต้องย้อนกลับไปดู <laughs> แล้วจีนก็ให้สัตยาบันไปร่วมกับเขาอะว่าจะแบบ
ค่ะ
ว่าจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องโลกร้อนอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเป็นเป็นสิบปีมาแล้วแหละแล้วจีนก็เอ่อ จีนก็เข้าใจว่าโลกตะวันตกอะ จะหันไปหา อี วี เพราะว่ามันจะลดเขาเรียกอะไรคาร์บอน
คาร์บอน
อ่า ดังนั้นจีนก็เลยเอาอันนี้เป็นวาระแห่งชาติในการที่จะผลักดันอุตสาหกรรม อี วี อันนี้นะฮะแล้วก็เอ่อก็ก็ทำออกมาเยอะแล้วรัฐบาลก็ให้ความสนับสนุนแล้วเอ่อประกอบกับ เอ่อจีนก็มองตั้งแต่แรกว่าคู่แข่งสำคัญที่สุดในตลาด อี วี คือ เทสลา คือสหรัฐอเมริกา แล้วเอ่อเราก็อาจจะในช่วงที่ผ่านมาถ้าเราตามเรื่องถ้าเราตามข่าวจีนเราก็จะเห็นว่าอีลอน มัสก์เนี่ยมีความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับรัฐบาลจีนมากยิ่งกว่า <laughs> คือคืออีลอน มัสก์ไปจีนเนี่ยได้รับการต้อนรับ หลายๆครั้งดีกว่าแอนโทนีบลิงเกนไปหรือรัฐมนตรีต่างประเทศอเมริกาไปอะไรเงี้ยจีนพยายามจะสร้างภาพว่าเราคุยกับนักธุรกิจสหรัฐรู้เรื่องเราคุยกับรัฐบาลสหรัฐไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่ออีลอน มัสก์ก็ได้ได้เขาเรียกอะไร ได้ incentive ในการที่จะไปเปิดโรงงานที่จีนอะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากลดราคาลดแลกแจกแถมอะไรเยอะมากนะเพื่อเอ่อ เพื่อ คือส่วนหนึ่งก็คือเพื่อเพื่อเป็น incentive ให้เทสลามาลงทุนในจีนแต่อีกส่วนหนึ่งที่ที่ทุกคนพูดถึงกันก็คือจีนก็จะมีการแบบเอาเทคโนโลยีจากเทสลามาแล้วก็มาพัฒนา อี วีของตัวเองใช่ไหมฮะแล้วในขณะนั้นจีนแล้วจีนก็มีการพัฒนา
ค่ะ
อี วี อย่างต่อเนื่องแล้วก็หัวเรือใหญ่ของการพัฒนานี้ก็คือ บี วาย ดี
ค่ะ
เอ่อก็ออกมาแล้วก็จีนดังนั้นเนี่ยการที่รัฐบาลก็ subsidize เอ่อ อี วี อยู่แล้วเพราะว่าต้องการที่จะเอ่อเป็นผู้นำในธุรกิจนี้ใช่ไหมคะและแล้วอีกส่วนของการ subsidize ก็คือว่าเพื่อที่ว่า อี วี จีนจะได้ สู้ Tesla ได้เนี่ยก็ ก็ subsidize เอ่อเพิ่มขึ้นไปอีกนะเอ่อซึ่งอีลอน มัสก์ทีแรกเนี่ยก็ได้ ได้ลดแลกแจกแถมอะไรต่างๆนานาเยอะมากไปอยู่ที่จีนและอีลอน มัสก์เขาก็เป็นคนน่าสนใจนะเขาเป็นคนที่ไม่สนใจเรื่อง patent นะไม่สนใจเรื่องลิขสิทธิ์ เขาก็
ค่ะ
เขาก็บอกว่าแบบลิขสิทธิ์ is for sissies เงี้ยแบบว่าอยู่ไม่ไม่ไม่แข็งแกร่งพออยู่ก็แพ้ไปอันนี้ไม่ไม่สนใจไม่ว่าจะโดนขโมยเทคโนโลยีอะไรก็ไม่ว่าแต่ว่าพอเข้าไปอยู่ในจีนนานเข้าแล้วก็เริ่มเห็นว่าเฮ้ยไอ อี วี เนี่ยมันโดนรัฐบาล subsidize เยอะมาก ซึ่งทำให้ราคาของเอ่อ ราคาของรถ อี วี จีนเนี่ยมันมันต่ำกว่า ราคาในความเป็นจริงเยอะมากนะเขาก็เริ่มเขาก็ตอนหลังเขาก็มาพูดกับรัฐบาลสหรัฐว่า ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ยไออุตสาหกรรม อี วี ของจีนจะฆ่าอุตสาหกรรม อี วี ทั่วโลก เพราะว่าเพราะว่ามัน subsidize เยอะมากนะ ก็เอ่อ anyway อันนี้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของของเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ว่าพอตอนหลังเนี่ย อีกส่วนหนึ่งที่ตามมาก็คือว่าจีนผลิต อี วี ออกมาเยอะมากแล้วเนี่ยเอ่อ ตลาดมันไม่ได้เยอะอย่างนั้น เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะพอ คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยน่าจะเป็นที่ที่ อี วี ของจีนเนี่ย popular มากที่สุดแล้ว แต่ว่าพอไปไกลจากนั้นเนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ค่ะ
ไม่ ไม่ ไม่สนใจ อี วี เท่าไหร่ คือหมายถึงว่า คือ ยุคโดนัลด์ทรัมป์นี่ไม่สนใจเพราะว่าไม่สนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมใช่ไหม แต่แม้กระทั่งมาเป็นรัฐบาลเดโมแครตแล้วอ่ะก็ก็ไม่สามารถที่จะคือ อี วี มันไม่ make sense ในบริบทของอเมริกา ซึ่งมันเป็นประเทศใหญ่มาก แล้วก็ต้องมีการขับรถ cross country อะไรต่างๆ แล้วก็ถ้าคุณจะขับรถข้ามรัฐขับรถไปไกลๆเนี่ย มันมันจะต้องสร้างโครงข่ายของสถานีเอ่อ สถานีชาร์จแบตเตอรี่ใหม่ทั้งหมดนะมันไม่ใช่เอ่อคือพื้นที่การขับรถของอเมริกาเนี่ยมันมัน เขาเรียกอะไร งบงบประมาณที่จะต้องใช้ในการสร้างสาธารณูปโภคที่จะรองรับ อี วี ในอเมริกาเนี่ยมันจะแพงมากซะจนมันจะไม่คุ้มกับ กับ ความประหยัดด้านใดก็ตามที่มาจาก อี วี นะเอ่อดังนั้นเนี่ยในอเมริกาก็ ตอนหลังก็คนก็จะยังยังคงใช้ สันดาปอยู่หรือไม่งั้นก็ใช้เป็นไฮบริดนะเพราะว่าเพราะว่ามันมันเอื้อกับสถานการณ์มากกว่าเอ่อ อี วี ก็ก็ขายไม่ได้ที่อเมริกาเอ่อโดยพื้นฐานแล้วก็ในยุโรปเองก็ยังมี มีหลายสาเหตุที่ที่คนยังไม่ค่อยไว้วางใจเท่าไหร่เพราะว่ามันก็ยังไม่ชัดเจนว่าเอ่อในสภาพอากาศที่ต่างกัน อุณหภูมิสูงต่ำอะไรเงี้ยเอ่อแบตเตอรี่มันจะเสื่อมไหมนะแล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือคนคิดว่า อี วี เนี่ยเอ่อ ดีต่อสิ่งแวดล้อม แต่ว่าไอ้แบตลิเธียมเนี่ยมันเป็นพิษมากแล้วก็มันก็มียุโรปทั้งยุโรปทั้งอเมริกาเนี่ยก็เขาก็ห่วงกังวลว่าแบตลิเธียมที่จีนผลิตออกมาเยอะมาก บี วาย ดี เนี่ยเป็นผู้นำในการผลิตแบตลิเธียมเนี่ย มัน มันเสื่อมคุณภาพเร็ว
ค่ะ
หรือเปล่าคุณภาพมันถึงหรือเปล่ามันอาจจะทำให้เกิดขยะพิษขึ้นมาเป็นจำนวนมากก็ได้อย่างเงี้ยนี่ก็เป็น
ค่ะ
concern ที่ที่ยุโรปก็ห่วงกังวลนอกเหนือจากนี้ก็มีเรื่องของความเอ่อไม่เป็นธรรมในทางธุรกิจนะฮะก็คือว่าไอ้
ค่ะ ค่ะ
subsidize ของรัฐที่ subsidize เยอะมากเนี่ยเอ่อก็ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สหภาพยุโรปแล้วก็สหรัฐอเมริกาก็บอกว่าอันนี้ไม่โอเคแล้วก็ล่าสุดเราก็มีข่าวมาว่าสหรัฐอเมริกาก็ขึ้นภาษีเยอะมากร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เอ่อกับ อี วี จีนอันนี้ก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยเดิมขายไม่ค่อยได้อยู่แล้วก็ยิ่งขายไม่ค่อยได้หนักเข้าไปใหญ่
เหตุผลที่ขึ้นภาษี
เหตุผลที่ขึ้นภาษีนี้ส่วนหนึ่งคิดว่าคิดว่าก็เป็นเป็นเรื่องของการเขาเรียกอะไรพยายามจะช่วย อุตสาหกรรม อี วี ของอเมริกาเองคือคือนี่คือหลังจากที่อีลอนมัสก์บ่นไปแล้วอันนั้นนะข้อหนึ่งแต่ว่าอีกข้อหนึ่งก็คือเอ่ออเมริกาได้ยื่นคำขาดกับจีนครั้งล่าสุดที่แอนโทนีบลิงเคนไปจีนเนี่ยได้ยื่นคำขาดว่าจีนห้ามสนับสนุนรัสเซียในยูเครน ซึ่ง
อ๋อมีเรื่องสงครามเข้ามาอีก
ซึ่งจีนไม่เคยยอมรับว่าตัวเองสนับสนุนรัสเซียในยูเครนแต่ว่ามันมีหลักฐานจำนวนเยอะมากที่ทุกคนรู้ว่าจีนสนับสนุนรัสเซียในยูเครนดังนั้นเอ่ออเมริกาเนี่ยก็ได้ได้ยื่นคำขาดบลิงเคนยื่นคำขาดก่อนที่บลิงเคนจะยื่นคำขาดเนี่ยเจนน่าเยเลนที่เป็นรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยไปก่อนและเจนน่าเยเลนก็บอกว่าเรามีมาตรการทางเศรษฐกิจหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สอง สาม สี่ ห้านะถ้าเธอไม่ยอมทำตามเราเนี่ยเราจะใช้มาตรการเหล่านี้แล้วก็ส่วนหนึ่งของมาตรการนั้นก็คือการขึ้นภาษี ผลิตสินค้าที่เป็นเขาเรียกอะไร strategic product อะสินค้าที่ที่เป็นยุทธศาสตร์เนี่ยซึ่ง อี วี ก็เป็นอันหนึ่งดังนั้นอันนี้ก็เราก็อาจจะมองได้ว่ามันมันเป็นส่วนหนึ่งของสงครามการค้าระลอกใหม่ระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนด้วยค่ะทีนี้มันก็มันก็เกิดไอ้ไอ้ที่จะขึ้นภาษีร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเพิ่งมันเพิ่งเริ่มบังคับใช้เข้าใจว่าเพิ่งเริ่มบังคับใช้วันที่หนึ่งกรกฎาคม
ค่ะ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นปลายเดือนมิถุนาเนี่ยปลายเดือนมิถุนาเนี่ย
ที่ผ่านมาค่ะ
มันก็ มันก็มีภาพข่าวนะว่าแบบเรือบรรเรือบรรทุกคอนเทนเนอร์ อี วี จำนวนมหาศาลจากจีนเนี่ยพยายามจะเข้าไปที่อเมริกาก่อนวันที่หนึ่งกรกฎาคมเพื่อที่จะได้รอดจากไอ้ภาษีอันนี้นะดังนั้นจุดตัดที่สำคัญมันคือวันที่หนึ่งกรกฎาคมซึ่งอันนี้เราก็เลยรู้สึกว่ามันคือก็มีคนพยายามจะบอกว่าแบตลิเธียมมันราคาถูกลงทองแดงมันราคาถูกลงโน้นนี้นั้นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมันโดยพื้นฐานแล้วมันบังเอิญเกินไปว่าโอ้โหหนึ่งกรกฎาคมปุ๊บเราก็ได้ยินเสียงคนบ่น <laughs> ในประเทศไทยทันทีอะไรเงี้ยเอ่อคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่าแล้วก็เอ่อการ subsidize ของไม่ใช่ บี วาย ดี ยี่ห้อเดียวที่ได้รับการ subsidize มีคือทุกยี่ห้อ อี วี ทุกยี่ห้อของจีนได้รับการ subsidize เยอะมากแล้วมันแล้วมัน subsidize ถึงขั้นไหนมัน subsidize ถึงขั้นที่ว่า บริษัทแค่ผลิต อี วี ออกมาแค่ผลิตรถออกมาก็กำไรแล้วอ่ะคือยังไม่ต้องขายอ่ะก็กำไรแล้วกำไรที่ subsidy ที่รัฐบาลจ่ายแล้วดังนั้นมันก็มีปัญหาก็มีภาพออกมาในเน็ตเหมือนกันว่ามีแบบ มีป่าช้ารถยังยังขายไม่ได้จำนวนเยอะมากในจีนเพราะว่าเพราะว่ามัน โรงงานมันผลิตเพื่อรับ subsidize ของรัฐบาลอันนี้ก็อันนี้ก็ยิ่งหนักใหญ่หนักเข้าไปใหญ่แต่เดิมก็ผลิตเกินความต้องการของตลาดแล้วแล้วตอนนี้ก็มีปัญหาในตลาดยุโรปมีปัญหาในตลาดเอ่อสหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็ ก็ก็ยิ่งก็ยิ่ง ขายไม่ออกกันเข้าไปใหญ่ค่ะ
รัฐบาลจีน subsidize แบบนี้เขาไม่เห็นปัญหาเหรอคะว่ามันจะเกิด oversupply มหาศาลขนาดนี้ค่ะ ในขณะที่ตลาดก็ยังไม่แน่นอนญี่ปุ่นเอ่อยุโรปอเมริกาก็ยังก็ยัง say no อยู่ทำไมรัฐบาลจีนถึงยังยังยังเดินหน้า
ค่ะ
subsidize แบบนี้ค่ะ
คือเราคิดว่าเขา เขาตัดสินใจช้าแล้วก็ปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นในตลาดเองเนี่ยมันไม่ขึ้นไปถึงผู้นำข้างบนแล้วก็ในช่วงแรกเนี่ยมันก็ดูเหมือนกับว่าโอ้โห บี วาย ดี ออกมาแล้วก็แย่งสัดส่วนตลาดของเทสลานะอย่างนี้งี้งี้อะไรเงี้ยฮะมันก็ดูเหมือนว่ามันจะไปได้ดีแล้วก็ข่าวในบ้านเราก็มาอย่างนี้นะก็มาแบบว่า คือ เราอยู่ในบ้านเราเราเสพข่าว <laughs> เราก็รู้ว่าข่าวที่มันแบบโอ้โห
ค่ะ
อวยมากนะอวยแบบว่า อี วี จีนอย่างมากเนี่ยก็อยากจะให้แบบมาตั้งโรงงานในไทยนะมันจะต้องโน้นนี้นั้นแน่ๆเลยอะไรเงี้ยเอ่อดังนั้นเนี่ยไอ ปัญหาจริงๆเนี่ยมันมันมันไม่ไปถึง รัฐบาลที่จะพิจารณาเรื่องเหล่านี้คือรัฐบาลหมกมุ่นอยู่กับการพยายามที่จะเป็นผู้นำ อี วี แล้วก็เอาชนะเทสลาให้ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ต้องบอกว่าจีนก็โดนยุโรปกับอเมริกาหลอกด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนที่ตกลงกันเรื่องแบบเราจะช่วยกันลด carbon emission นะเราจะส่งเสริม อี วี นะแล้วจีนก็เลยบอกฉันจะผลิต อี วี เยอะมากแล้วพอท้ายที่สุดแล้ว ทั้งอเมริกาทั้งยุโรปก็บอกว่าเอ้ยมันไม่ มันไม่ work กับของฉันคือยุโรปเนี่ยเขาก็มีเครือข่ายเอ่อ public transportation ที่เป็นรถไฟที่มันที่มันดีมากมันก็ไม่ make sense ที่ที่มันจะต้องแบบใช้รถจำนวนมากขนาดนั้นแล้วก็นั่นแหละสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆแล้วก็ concern เรื่องสิ่งแวดล้อมว่าลิเธียมมันเป็นพิษหรือเปล่าอะไรเงี้ยท้ายที่สุดก็เลยกลายเป็นว่าเอ่อจีนเข้าใจว่าจีนผลิต อี วี เยอะมากขนาดเนี้ยตลาดหลักจะเป็นตลาดโลกตะวันตก แต่ว่า แต่ว่าโลกตะวันตกถึงเวลาแล้วลอยแพ อันนี้ก็น่าสงสารจีนเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าก็มันก็เป็นเช่นนี้อะค่ะ
คือจีนรัฐบาลจีนกับการผลิตอะไรแบบนี้ออกมาเหมือนอย่างคราวที่แล้วที่ได้คุยกับอาจารย์คอนโดมิเนียมนั่นก็หรือที่พักอาศัยนั่นก็นั่นน่ะครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมคะที่บอกว่ามีคอนโดตกค้างมหาศาลมากมาย
ใช่ใช่
คือคืออันนี้มันเป็นบทคล้ายๆกับเป็น เป็นฉากซ้ำแล้วซ้ำเล่าของของรัฐบาลจีนนะคะอาจารย์ มันเกิดอะไรขึ้นกับวิธีคิดของเขา
ทำไมทำไมก็ชอบทำอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ก็ชอบทำอย่างนี้ ก็เออ เราว่า เราว่าฝ่ายเขาเรียกอะไรฝ่าย นโยบายของรัฐบาลเนี่ยที่อยากจะตั้งธงว่าอยากจะพัฒนาอันนี้อันนี้นี่อยากเป็นผู้นำในตรงนี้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 เนี่ยเออเขามีการปรับ strategy ที่มันช้า ในขณะที่
อ่ะ
ชาวจีนเนี่ยมีความรวดเร็วในการที่จะแบบคว้าโอกาสในการ <laughs> ทำมาหากินอย่างมาก <laughs> ดังนั้นก็คือว่าพอพอพอมีนโยบายซับ subsidize ขึ้นมาเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยคนจีนก็รีบกระโดดเข้าไปโอเคเราจะทำ อี วี แล้วเราก็จะเออเราก็จะ ร่ำรวยกันอะไรเงี้ยมันก็เลยมันก็เลยไปกันใหญ่มากนะแล้วก็แล้วก็อย่างที่บอกว่าการข่าวของจีนเนี่ยมันก็เหมือนการข่าวบ้านเรานี่แหละก็คือว่า <laughs> มีคือมีแต่ข่าวบ่นว่าอะไรนะ คือเราก็งงว่าทำไมมีแต่ข่าวว่าแบบเอ่ออะไรนะ บี วาย ดี ลดราคาหนักมากแล้วก็คนที่ซื้อ บี วาย ดี มาก่อนไม่พอใจรวมตัวกันไปต่อรองอะไรเงี้ยทำไมมันทำไมไม่มีใครพูดเลยว่าสาเหตุที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันมาจากไหน
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วแล้วทุกอันที่เป็นข่าวเรื่องเรื่อง บี วาย เอ้ยเรื่อง อี วี จีนเนี่ยก็เป็นข่าวดีหมดเลยในประเทศไทยไม่เคยมีข่าวไม่ดีเกี่ยวกับ อี วี จีนแล้วก็แล้วก็ในจีนก็เหมือนกัน <laughs> ก็คือว่าก็มีแต่ข่าวดีรัฐบาลก็เสพแต่ข่าวดีแล้วก็แล้วมันก็เลยเป็นเช่นนี้ไม่มีใคร ไม่มีใครพูดตรงๆว่าปัญหามันคืออะไร ออกมา ค่ะอันนี้เป็นปัญหา
อาจารย์พอจะมีตัวเลขไหมคะว่าการที่รัฐบาลจีน subsidize ให้กับผู้ผลิตเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะของต้นทุนการผลิต
โอ้โห คือเราเห็น เราเห็นตัวเลขอันหลากหลายมากอะแต่ว่า แต่ว่า มันมันต้อง คือ off the top of my head ตอนนี้ <laughs> ไม่ไม่สามารถนึกตัวเลขออกมาออกมาได้แต่ว่าเอาเอาเป็นว่าตัวเลขมันต้องเยอะมากจนแบบ บริษัทอะ ผลิต อี วี ออกมายังไม่ขายก็กำไรแล้วอะ ดัง <laughs> ดังนั้นมันต้องแบบ มันต้องเยอะอะมันต้องเวอร์มากแล้วมันเวอร์แบบเพราะว่ารัฐบาลต่างๆอย่างอย่างของไทยรัฐบาลก็มีการส่งเสริมให้ใช้ อี วี ใช่ไหมฮะมันก็มีมันก็มีตัวช่วยอะไรที่ใครบอกว่าเวลาเราซื้อ อี วี เนี่ยรัฐบาลจ่ายแสนหนึ่ง or whatever เนี่ยคือ
มีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะค่ะ
มีอยู่ช่วงหนึ่งใช่แล้วก็รัฐบาล
ใช่ใช่ค่ะ
คือรัฐบาลอื่นๆทั่วโลกมันก็จะมีลักษณะอย่างนี้ว่าโอเคนะ อี วี ดีต่อสิ่งแวดล้อมนะดังนั้นเราจะแบบสนับสนุนให้ใช้อะไรเงี้ยมันก็มีมี incentive อะไรพวกนี้อยู่บ้างแต่ว่าแต่ว่าเวอร์ชั่นของจีนนี่มันคือเกินเวอร์ไปหนักมากค่ะเอ่อถึงขั้นที่ที่อีลอนมัสจะกรีดร้องแล้วก็การที่อีลอนมัสกรีดร้องเนี่ยก็เป็นเรื่อง เป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่าเขาก็ได้เขาก็ได้ เขาเรียกอะไรได้ลดแลกแจกแถมจากรัฐบาลจีนเยอะมากเขาก็แลดูเป็นแขก วี วี ไอ พี ของรัฐบาลจีนดังนั้นการที่เขาออกมาพูดเรื่องนี้เนี่ยมันก็ มันก็คงต้องร้ายแรงจริงๆค่ะ
คือไม่ได้สวยหรูอย่างที่เขาเขาคิดตอนที่เขาเข้าไปตอนที่เข้าไปเขาจะได้นู่นได้นี่แต่ในที่สุดแล้วก็มาเกิดสงครามราคากันแบบนี้ขึ้น
ใช่ ใช่แล้วก็เออ แล้วก็คือมีหลายอย่างมากมีทั้งคือถ้าพูดถึงเทสลาที่ขายในจีนเนี่ยมีทั้งเอ่อ รัฐบาลมาบังคับไม่ให้ลดราคาเทสลา อีลอนมัสก์ก็บอกว่ามันประหลาดมากเลยตั้งแต่ฉันทำธุรกิจมาไม่เคยมีใครมาไม่เคยมีรัฐบาลมาบังคับว่าไม่ให้ฉันลดราคา <laughs> มีแต่รัฐบาล
หมายถึงรัฐบาลจีนน่ะเหรอคะ
รัฐบาลจีนมาบังคับให้เทสลาไม่ลดราคาเพื่อ
อ๋อ ห้ามลดราคานะ
เออเพื่อให้แบบคนจีนอยากซื้อบิวอยากซื้อ
ค่ะ
อี วี ของจีนมากกว่า
จีนอืม
แล้วก็มีทั้งในหน่วยงานราชการหน่วยงานอะไรที่รักชาติก็จะบอกว่าที่จอดรถนี้ห้ามเทสลาเข้ามาจอดอะไรเงี้ยเราก็แบบคนที่รักชาติสมาชิกพรรคอะไรต่างๆนี่ก็จะต้องแบบว่าต้อง ต้องขับ อี วี จีนเท่านั้นห้ามขับ อี วี อเมริกันอะไรเงี้ยดังนั้นมันมีมันมีสารพัดอย่างที่แบบมาขัดขวาง พยายามขัดขวางเอ่อเทสลาที่อยู่ในตลาดของจีนค่ะ
อีลอนมัสก์เหวอไปเลยเจอแบบนี้เข้า
ใช่ <laughs> คือคือก็ คือถึงขั้นออกมาบอกว่าถ้า ถ้าโลกตะวันตกไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย อี วี ของทั่วโลกจะเจ๊งหมดเพราะว่าไม่มีทางสู้จีนได้เพราะว่ามัน subsidize กันแบบ impossible เขาเรียกอะไรใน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 วงการธุรกิจเนี่ยอันนี้ถือว่าอันอันนี้ถือว่าไม่ไม่ถูกต้องนะคือคือคุณแข่งขันกันในเวทีโลกเนี่ยระหว่างบริษัทที่เป็นควรจะเป็นเอกชนกับเอกชนเนี่ยมัน มันไม่มันไม่ควรจะได้รับความสนับสนุนจากรัฐมากขนาดนั้น
คือในที่สุดมันทำให้กลไกการตลาดเพี้ยนไปหมดเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะเราจะได้เห็นสงครามราคาแบบเนี้ยไปอีกนานไหมคะ
เออ เราอะก็คิดว่า <laughs> คือเราถามอย่างหนึ่งว่านี่เพิ่งเริ่มหน้าฝนเองนะคะ แล้ว แล้วคุณไม่กลัวเหรอคะวันก่อนก็เห็นรูปออกมาแล้วว่าแบบจะลอดอุโมงค์แล้ว แล้วน้ำท่วมในอุโมงค์แล้วอีวีก็ต้องจอดรอกันอยู่เนี่ยคือ มัน มัน มันก็ยังไม่แน่ชัดว่ามันจะใช้ได้แล้วอีกอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่เห็นข่าวออกมาอยู่ในประเทศนี้เลยก็คืออุบัติเหตุที่เกิดจาก อี วี จีนซึ่ง มีเยอะมากแล้วก็แล้วก็ไม่เป็นข่าวในประเทศนี้อะไรเงี้ย เออแล้วก็เป็นเป็นก็เป็นเหตุผลที่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ในยุโรปก็มีการตรวจสอบอะไรกันอย่างอย่างเข้มข้นด้วยคือเราซื้อสินค้าเราก็ต้องเราก็ต้องสงสัยหน่อยไหมว่าคนอื่นเขาซื้อแบบ ล้านหนึ่งเนี้ย แล้วสินค้าตัวเดียวกันมีคนซื้อได้สามแสนน่ะมันตกลงว่าคุณภาพมันล้านหนึ่งหรือคุณภาพมันสามแสน แล้ว แล้วคนที่ซื้อไปล้านหนึ่งเราก็ต้องคิดเนี่ยคือไม่ใช่ว่าเสียเงินฟรีอย่างเดียวนะก็ต้องคิดด้วยว่าถ้ารถ อี วี นี้มันคุณภาพสามแสนเนี่ย เออมันจะปลอดภัยหรือเปล่า แล้วทำไม ทำไมประเทศที่พัฒนาแล้วเขาไม่ซื้อกันเลย <laughs> เราคิดว่า อันนี้อันนี้อาจจะ
อาจารย์แล้วที่ตอนนี้มันก็โอเคมันมันมีดราม่าคนที่ซื้อไปแล้วอ่ะเขาเขาก็เก็กซิมอะนะคะคือเห็น่ราคาที่มันลดลงลดลงคือในแง่หนึ่งมันก็เป็น
ใช่ ใช
ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมอย่างเงี้ยค่ะอาอาจารย์อาจารย์เห็นข่าวนี้ใช่ไหมคะ
เห็นค่ะเห็น
อืม
มีข่าวนี้มากกว่าข่าวอันเป็นสาระอื่นๆทั้งหมดเลยค่ะ
อืม
ทุกคนสงสารคนขับบี
แต่ว่า ในมุมหนึ่งก็มีคนพูดว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะเสียใจถูกไหมคะเพราะว่าเขา
ใช่ใช่
เสียไปเงินหายไปสามแสนภายในชั่วข้ามคืนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะเราก็เสียใจ เป็นเราเราก็คงเสียใจมากค่ะ
ค่ะอาจารย์คิดว่าในสถานการณ์แบบเนี้ยเราควรจะต้องตั้งรับยังไงในการที่จะต้องแบบในการที่จะดีลกับจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันควรจะต้องมีอะไรระมัดระวังเป็นพิเศษไหมคะ
เรามีความรู้สึกว่าในส่วนที่เกี่ยวกับ อี วี เนี่ย อาจจะ ไม่ทันแล้วนะ เพราะว่า <laughs> เราเข้าใจว่ามันมาตั้งแต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์แล้วอะ ว่ามันมีข้อตกลงกันว่า ซี พี เนี่ยเครือ ซี พี เนี่ยจะสนับสนุนการที่เอ่อจะมีโรงงานผลิต อี วี จากจีนมาตั้งในไทยและอะไรอย่างเงี้ยแล้วรัฐบาลก็นี่แหละ ให้ incentive ให้อะไรต่างๆแล้วเราคิดว่ารัฐบาลก็ยังมองว่ารัฐบาลก็เสพข่าวเดียวกับที่เราเสพและเสพข่าวเดียวกับที่รัฐบาลจีนเสพแล้วรัฐบาลก็ยังมองว่าโอ้ดีจริงๆเลยเราจะเป็นหับในการผลิต อี วี อะไรเงี้ย <laughs> ซึ่ง อันนี้ก็อันนี้ก็น่าน่าเป็นห่วงเอ่ออยู่ค่ะเราก็คิดว่า ก็ก็ สำหรับผู้บริโภคก็ค่อยๆดูค่อยๆ <laughs> พิจารณาไปว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่าแล้วก็ ถ้ารถ อี วี มันถูกขนาดนี้ในคุณภาพนี้เราอาจจะ เราอาจจะเราอาจจะต้องคิด เยอะนิดนึง ค่ะเรื่องความปลอดภัยและอะไรต่างๆด้วยไม่ใช่แค่เรื่องไม่ใช่แค่เรื่องราคาอย่างเดียวค่ะ
ดูเหมือนว่า รถ อี วี จากจีนเนี่ยนะคะจะมุ่งหน้ามาที่ Southeast Asia อะไรเป็นปัจจัยนั้นคะอาจารย์
ใช่ ก็นี่ไงเราเป็นมหามิตรไง <laughs> คือ คือเรารัฐบาลเราก็มองจีนในแง่ดีมากคนชุมชนธุรกิจของเราก็มองจีนในแง่ดีมากแล้วเราก็เออ เราก็ ใช่แล้วเราก็ ดังนั้นคนไทยก็ซื้อ ซื้อ อี วี มากกว่า คนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็บริโภค อี วี มากกว่าคนในยุโรปในอเมริกาเยอะมากค่ะวาสนาไป ไปยุโรปไป ไปโปแลนด์ไปเป็นประจำทุกปีเนอะวอร์ซอนี่คือแบบไม่เห็น อี วี เลยแม้แต่คันเดียวเราก็ถามถามเพื่อนร่วมงานที่นั่นนะถาม ที เอ ที่เป็นคน Polish ถามว่า you ไม่ขับ อี วี กันเลยเหรออะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าจะขับยังมันแบบ มันคุณภาพมันได้หรือเปล่าก็ไม่รู้อากาศมันไม่เหมือนกันก็ก็แบบคือถ้าเราหนาวแล้วมันแล้วมันจะยังใช้ได้อยู่ไหมแล้วมันก็เอ่อท้ายที่สุดแล้วมันเป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าไหมเพราะมันเป็นลิเธียมมันจัดการดีได้มาตรฐานหรือเปล่าแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อก็แล้วมันก็ไม่สะดวกในการจะขับไกลๆอะไรเงี้ยเอ่อ ภายในสหภาพยุโรปด้วยกันอะไรเงี้ยก็ ก็ ก็คือสรุปว่าเขาก็บอกว่า คนคน Polish ยังไม่ไว้วางใจในสิ่งนี้แล้วก็เพิ่งกลับจากอเมริกาในอเมริกานี่ก็ นอกจากเทสลาแล้วก็ ไม่แทบไม่เห็น อี วี เลยแล้วก็เทสลาก็เห็นน้อยมากค่ะ
หรืออีกมุมหนึ่งบางส่วนก็บอกว่ารอให้เทคโนโลยีมันเสถียรกว่านี้ คือคือโอเคยอมรับรับในหลักการรับในหลักการที่ว่าไม่จะจะเราจะไม่ใช้ฟอสซิลเราจะลดคาร์บอน
อืม ค่ะ
เอ่อเราจะใช้แต่ว่าต้องอาจจะต้องรอให้เทคโนโลยีมันค่อนข้างเสถียรกว่านี้เป็นไปได้ไหมคะอาจารย์
จริงๆแล้ว ไม่ คนไม่ค่อยพูดถึงนะแต่ว่าแต่ว่า ฝ่ายที่เราน่าจะไปดูคือญี่ปุ่นโตโยต้าเนี่ยทำไมโตโยต้าไม่ทำ อี วี แล้วทีแรกทุกคนก็บอกโตโยต้าจะตกขบวนแล้วโตโยต้าจะโน่นนี้นั้นอะไรเงี้ยโตโยต้าก็ยังคงยึดมั่นถือมั่นอยู่กับเอ่อไฮบริด แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เขาทำวิจัยแต่ก็ยังคงอีกนานนะก็คือนิวเคลียร์เอ่อฟิวชั่นใช่ไหม แต่ว่าไม่ทำ อี วี แล้วเราคิดว่าเราคิดว่าเขาอะ นึกออก <laughs> คือเขาอะเห็นภาพนี้ว่ามันไม่ มันไม่ มันไม่ work ในระยะยาวเพราะว่าอย่างอย่างเคสอย่างอเมริกาเนี่ย คือ infrastructure ที่มันจะต้องสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับ อี วี เนี่ยมันมหาศาลมากซะจนมันแบบ
ไม่คุ้ม
มันไม่คุ้มในขณะที่ถ้าคุณขับรถไฮบริดเนี่ยคุณมีที่ชาร์จแบตอะเฉพาะในเมืองในศูนย์กลางเมืองต่างๆแล้วคุณขับจากแบบนิวยอร์กซิตี้ไป แอล เอ อ่ะคุณก็แวะเมือง ครึ่งทางคุณก็แวะเมืองแล้วคุณก็ชาร์จทีในช่วงที่ในช่วงที่ไฟฟ้าหมดคุณก็คุณก็ขับ ใช้สันดาปไปอะไรเงี้ยมันมันยัง work กว่าแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ ไอความเป็นพิษของแบตลิเธียมเนี่ย มันมันเป็นพิษมากซะจนน่าสงสัยว่าท้ายที่สุดแล้วมันคือข้อดีข้อเสียที่มันมีต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ย <laughs> มันมันคุ้มกันหรือเปล่า
เราจะเจอขยะมโหฬารแล้วเราจะกำจัดมันอย่างไร
ค่ะ ใช่ ใช่เหมือน
นี่เป็นโจทย์ในโจทย์ในอนาคต
ซึ่งจีนเนี่ยจีนเนี่ยทำอย่างนี้กับการกับเขาเรียกอะไร green washing เนอะ คือทำเหมือนจะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนอะจีนก็ผลิตอีกอย่างที่จีนผลิตเยอะมากคือโซลาร์เซลล์ ผลิตโซลาร์เซลล์เยอะมากแต่ว่าเป็นโซลาร์เซลล์ที่คุณภาพต่ำและใช้แป๊บเดียวก็คือต้องทิ้งแล้วพอทิ้งโซลาร์เซลล์ก็เป็นขยะที่มีพิษมาก แบตลิเธียมของ อี วี ก็มีพิษมาก <laughs> ดังนั้น
อืม
ดังนั้นในระยะยาวเราอาจจะต้องต้องตั้งคำถามนะว่า อี วี มัน make sense หรือเปล่าคือในอย่างในกรุงเทพในเอ่อในเมืองในเอเชียอะไรที่มันที่เราขับรถสั้นๆแค่นิดเดียวอะไรเงี้ยโอเคอันนั้นอาจจะอาจจะ make sense แต่ก็ต้องตั้งคำถามเหมือนกันว่าถ้าเรายังน้ำท่วมอยู่บ่อยๆเนี่ยมันมันจะโอเคไหมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เอ่อหรือหรือในในยุโรปที่ บางที่มันหนาวมากหรือเมืองไทยก็ตามหน้าร้อนก็น่าสงสัยว่าถ้าเราร้อนสุดเราขึ้นไปสี่สิบห้าองศาห้าสิบองศาแล้วเนี่ย แบตมันจะเป็นยังไงไหมมันจะไฟลุกไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เราว่าเราว่า อี วี ยังเป็น ยังเป็นอะไรที่ต้อง ต้องศึกษา อยู่ค่ะอย่าเพิ่งรีบค่ะ
The People Podcast Everyone has their own stories เพราะทุกคนมีเรื่องราวเป็นของตัวเอง